สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาไปเที่ยวถ้ำนะครับทุกคน
น้องมีบ้านอยู่ด้วย
ถ้ำแห่งนี้นะครับอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับชื่อว่าถ้ำศรีธนนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปชมความงดงามของถ้ำกันนะครับ ดูเอานะครับทางไปถ้ำนะครับทุกคน เนี่ยครับ อ่าก็จะประมาณนี้เนาะ ปักหมุดมาได้เลยนะครับถ้ำศรีธนอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
สัญญาเขา
นี่ไงจำได้แล้วจะถึงแล้วทุกคนจะถึงแล้ว
เห็นแล้วก็จำได้
จำได้แล้ว
ได้แล้ว ถ้าทุกคนมาอาจจะตกใจนิดนึงนะมัน มันค่อนข้างจะเปลี่ยวๆหน่อยนะครับ
อ๋อ
ถ้าเลี้ยวเมื่อกี้ก็โอเคแล้วแต่เขาไม่ให้ขับ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคนทางเข้าอาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะแต่ว่าพอเข้ามาแล้วแบบ จะมีที่จอดรถให้ข้างในด้วยนะครับ มีห้องนงห้องน้ำอะไรด้วยนะครับ ถ้ำศรีธนนะครับนี่เลยครับ
จอดตรงนี้ได้ใช่ไหม
จอดได้
แล้วก็เดินเข้าไปใช่ไหม
เขาคนเรียนสาระนี่ตัวนี้
ไม่ชอบนะ
เอาว่าร่มรื่นนะครับทุกคน
จอดตรงนี้ได้ไหม
ทุกคนครับเรามาถึงถ้ำศรีธนแล้วนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปชมถ้ำนะครับทุกคนบอกเลยว่าถ้ำนี้สวยผมเคยมาเมื่อสิบปีที่แล้วเนาะ ไปกันเลยครับ
อ่านอ่านหนูสักนิดไอ้แจ็ค
ไปทุกคนเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนกันนะครับมาเลย
มันเพิ่งจบ
ไม่รู้ ทุกคนเดี๋ยวพาลงไปข้างล่างนะครับไปในถ้ำนะครับ ในถ้ำก็จะมีไฟให้นะครับทุกคน ก็บอกแล้วว่าพาเยอะมากที่เนี่ยโอ้โห
เย็นค่ะ
เย็นมากทุกคน โอ้โห
ใส่แบบเป็น เย็นกัน
ทุกคนพระพุทธรูปเยอะมาก ผนังถ้ำคือสวยมากนะครับทุกคนดู สวยจริงๆ ดูผนังถ้ำสวยมากนะครับ
เย็นเย็นเย็นป้า
เย็นมากเลย หน้าหนาวด้วยเนาะเก็บความเย็นมากเลยเหมือนเหมือนเหมือนอยู่คนละที่กันเลยอ่ะแบบมันเย็นสุดๆเลย
ต้องเขามาเบิ่งโอ้เขามาถ่ายหนังได้ด้วยนี่
ไปไหมฟิว เย็นมาก อุ้ยดูหินงอกหินย้อยนี่มันกำลังอันนี้ขึ้นมาอีกเต็มเลย
ไม่ได้เที่ยวดอกทำไมมีผู้เรียนน้ำเที่ยว
มันก็ทำกันสุวรรณ
ถ้ำนี้ก็พอกันก็ได้
ทำนี้ก็เลยไป
โอ้พุทธรูปเยอะมากทุกคน มาทำบุญกัน
โอ้
อืม พุทธรูป
ต้องลืมสื่อมา
เอาของไปเลยว่าหมู กลับกัน
ครับ ป่ะทุกคน สวยนะทุกคนอยากให้มานะครับ
ไก่มัน
คือเพดานถ้ำอ่ะมัน
พระเจ้าพระเหยียบมา
คือมันสวยมากเลย เหมือนแบบโดนไอ้แบบเขาเรียกอะไรฉาบปูนแบบเรียบๆมันสวย
เดี๋ยวมันมาเห็นเนาะ
สวยมากเลยอ่ะ
เปลี่ยนมากี่วันอันนี้ผมสรุป
พระพุทธรูปเยอะมากเลยอ่ะ
กี่ไม่ได้มีหันนี่ไง
ผมเคยมาสมัยสิบกว่าปีที่แล้วนะทุกคนพระพุทธรูปเยอะมากเลย อืม สวยงามนะครับ เย็นเนาะ
เย็นก็บอกเสียมา
<laughs> พระพุทธรูปเยอะมากนะครับทุกคน
คือเป็นเลย เป็น
เอาขึ้นอีกบ่
โอ
เป็น้เที่ยว
ยังมียังมียังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับทุกคน
ท่านที่ว่าไฟฉายมา เขาเห็นอย่างนี้คันไฟดับ
ไม่ดับหรอก เราไม่ได้มาพายุ
มันบอกดับที่เราเหรอ
ป่ะทุกคนจะพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่งก็สวยนะทุกคนจะเป็นผัดโถงใหญ่เลยนะครับ ดูดิทุกคนทางขึ้นไปแบบ เหมือนธรรมชาติเขาทำไว้แบบดีมากอะ่ะ เออมันเป็นโถงแบบ
ที่ทางขึ้น
โถงขึ้น เออทำดีมากเลย เหมือนแบบธรรมชาติเขาทำไว้ดีมากเลย สวย
เย็นค่ะ
ดูดิ เออ สวยเนาะ
อืม
เออ ทุกคนดู ดูดิ ธรรมชาติทำไว้แบบดีมากเลยอะคือเป็นแบบห้องโถงแบบเป็นทางเดิน สวยๆนะครับ ได้ยินเสียงค้างคาวด้วย ทุกคน ดูดิ โอ้ย โอ้ยสวยงามนะครับ อันนี้อีกห้องโถงหนึ่ง
โถงใหญ่เด้อ โถงใหญ่โถงน้อย
เธอคือบอไซแมสล่ะ ผนังถ้ำด้านบนดูดิทุกคนสวยมาก โอ้โห ข้างบนนี้อีกนะครับ ดู ไปต่อกันเลยครับทุกคน โอ้โห สวยมากเลยทุกคน ยังไม่ยังไม่สุดนะเนี่ย ก็มีทางลงไปอีกเรื่อยๆ สวยเนาะ โห เนี่ยผนังถ้ำนะงามอีหลีได้แบบ
นี่กล่องมั้งเหรอ
มันเป็นสีแบบโทนฟ้าๆแบบ สวย ถ่ายรูปให้หน่อยดี
ใส่หินหน่อยอยู่ข้างนั้น
ไม่เปิดน้ำ
<laughs> ปะทุกคนไปกันต่อนะครับ
เนี่ยเขาขึ้นแล้วถึงเนี่ยเขาขึ้น
ทุกคนดูหินหินงอกหินย้อยนะครับ สวยมาก
โอ้ยเห็นหน่อยๆคนไปลูกหลายจนว่า
ลูกเนี่ย
หินหน่อยไม่ได้มางาม
อันนี้คือ เหมือนเหมือนหากใหม่เลยเนาะ
มันเป็นต้นบ่าย
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนจะหล่นลงมาจากข้างบนนะครับทุกคน
บ่าย ได้หน่อย
เนี่ยหินงอกหินย้อย
หินก็จะบ่าย
คนไปเขียน
อ๋อ
มันเป็นถือน้ำบ่น้ำ
คนไปเขียนเนี่ยมัน
เราคันเขาบ่ายแล้วมันสิ
อืมเนาะ
ไม่เหมาะ
คันเขาบ่ายมันตรง
อ๋อเขาเจ้าก็เขียนไว้
สวย
ไม่ไม่ไม่ตีผู้อื่น
คนนั่งบึกบ่อน
ไม่ตีผู้อื่นก่อน เราจะไม่ถูกตี
ที่จริง
ยังไปได้เรื่อยๆนะทุกคน คือถ้ำใหญ่มาก
เขาไม่เขียน
บ่แม่น
เย็นมากด้วยนะครับ
จับก้อนหินเพชร
ถ้าแข่งบอกว่างานจะเป็นสี่เลยเขามาได้ยิ้มน้ำมัน
ฮะ แต่ก่อนเข้ามาบ่มีจั่งซี้เดะ ลางหม้องก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่
งาม
นี่ก็ทำ
หินเป็นเม็ดเม็ดเห็นปะ
ห้ามเจาะก้อนหินเพชร
หาอะไรคนจับเขา
โอ้ก้อนหินเพชรนะนี่นะย่องย้อยเป็นเพชร
เนี่ย เน้นหน่อย
สวยเนาะ
เอามาปีนั้นใช้งานกัน
เนี่ยสวยมากเลยดูดิ เป็นเพชรเพชร
เนี่ยพี่ว่ามันใกล้ๆเนี่ยมันมีมีเห็นปะ เห็นปะ
อืม
หน่อยลงมามันเป็น
มันเป็น
เอาไปเรื่อยๆเห็นไหม
อุ้ยยังมีที่ไปอีกเยอะนะ
มีไฟพร้อมนี่
ชอบไปดูนะ
อันนี้เหมือนรังอะไรเลยอ่ะ เนาะ สวย
เพราะว่าปีนั้นยังงามแต่นี่มันแบบนี้ปีนั้นเป็นคน
อืม ตรงนี้ก็สวย เรามาตอนนั้นมันยังไม่ได้ตรงนี้ไม่เป็นแบบนี้เนาะ
อืม
เหมือนท่านขุดไปเรื่อยๆอ่ะ สิบกว่าปีแล้วนะผมมา เหมือนเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
เขาพูดอย่างนี้
ถ้ำพระปัจเจก
ตามพระนา
สวยมากทุกคน
เนี่ยเขาเจ้า
เย็นมาก เราจะกลับกันแล้วนะครับทุกคน เย็นมากเลยนะครับข้างในถ้ำแนะนำนะครับ ใคร
เป็นหน่อย
มาเที่ยวหนองบัวลำภูหรือมาอุดรธานีอย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ สวยนะครับ อันนี้ทางที่เราขึ้นมา เราจะกลับทางเดิมเนาะ
เอาสุดแค่นี้เหรอ
สุดแค่นี้ถ้ำเนี้ย
ถามไหมผู้พาเที่ยวไป
จริงๆจะมีอีกถ้ำหนึ่งแต่ต้องมีไกด์พาไป
ตรงนี้ไก่ ถึงรับคำตอบ
มันจะอยู่ติดกันนี่แหละ
ไก่หยุดงาน
ไก่พวกนี้มันนี่ไก่ไม่เดียว น้องไก่หลายสีนั่นมา ไก่เขาเจ้าคนละร้อยละร้อยพาไปเที่ยว เขาไปผู้เดียวไม่ได้ยังลูก อยู่ไหนลูกอยู่นี่